มนุษย์เมืองคนเขตคาน
เราหาที่จุดโคมไฟ โคมไฟ
ขอลา
หาที่จุดโคมไฟ 58 ดวง ขอตัวแทนของพวกเรา เอาไปที่ได้ละโคมไฟ58 ดวง เอาโคมไฟที่ในประดับไปที่ตางนอกปุ้นเด้อ โคมไฟ
ขอลา ศรัทธา เจ้า ดวงจันทร์ จันทร์ จุคนคน ขอลา ศรัทธากู้แห่งคน ศรัทธากู้คนคน จงอยู่ดีกิ๋นดี
ช่วยกั๋นจุดโคมไฟ
ตุ๊ลุงขอลานี้ ขอลาจากปี้น้องศรัทธาจุคนคน ขอลา และก็ ขอตี้ได้ฮ่วมกับปี้น้องเต ตาน สร้างโบสถ์และก๋ำแปงและวิหาร สร้างตี้ได้กิ๋นได้ตาน บ้านเหนือบ้านใต้ ขอลา ปี้น้อง และนี้ ขอลาก่อนลา เน่ ขอ ลา
สาธุ สาธุ สาธุ
ไม่ลง
ไม่แน่
มันไม่หางแก้วว่ะ
ครับ ปี้น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่เหลือของ
เนาะ เอาตุ๊ลุงเป๋นตั๋วอย่าง ก็จะเหลือเพียงคุณงามความดีเต้าอั้น ปราสาทงามแสนงาม นกงามแสนงาม สรีระร่างกายของตุ๊ลุงก็จะเหลือเพียงธุลีและเถ้าถ่าน ความทรงจ๋ำ ความดีตี้ตุ๊ลุงได้สร้างวัด สร้างลูกศิษย์ สร้างลูกหา ได้สั่งได้สอน ลูกศิษย์ลูกหาเป๋นครูบาอาจ๋ารย์ เป๋นพระมหา เป๋นครูบา เป๋นตำรวจทหารก็หลาย นี่แหละครับ คือคุณงามความดีของตุ๊ลุงทำไว้ ก็ขอแด่ดวงวิญญาณของตุ๊ลุงจงได้ปกปักรักษา มันเป๋นปาฏิหาริย์นะครับ ลมโสดสวกมาเป๋นครั้งเป๋นครั้ง นี่แหละครับ ตี้ผมเกยอู้เกยบอกว่านะครับ